วันนี้คุณแนนพาทุกคนมาฝึกนั่งสมาธินะคะกับคุณแนนที่จะ guideline ให้เราได้สบายให้เราได้เริ่มมี motivation มีแรงบันดาลใจ มีแรงที่จะลุกขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็มาฝึกอยู่กับตัวเอง เทคนิคต่างๆที่คุณแนนจะพามาฝึกกันวันนี้ คือ Life Vision Meditation หรือการที่วันนี้เราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยปกติความคิดเราอ่ะมันจะวุ่นวาย มันจะสับสน มันจะไม่มี direction ไม่มีทิศทาง แต่เวลาที่เราเห็น Life Vision หรือทิศทางชีวิตของเราเนี่ยนะ เราจะรู้เลยว่าด้านต่างๆ ที่เราจะต้องโฟกัสวันนี้ ปัจจุบันนี้ และเพื่อที่จะไปสู่ชีวิตที่เราต้องการ ที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่า มันมีความหมายเนี่ย มันกำลังรอเราอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตื่นมา เราไม่หลุดนะ เราอาจจะหลุดบ้าง แต่มันจะไม่เยอะ มันจะกลับมาเร็ว แล้วก็รู้ว่า โอเค วันนี้เราต้องกลับมาจัดระเบียบความคิดใหม่ ซึ่ง Life Vision นี้นะคะ มี สิบ ด้าน ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ Life Vision สิบ ด้านตัวนี้นะ ให้ทุกคนทักไปที่ทีมงาน ครูนันแจกตัว Planner Life Vision ตัวนี้ฟรี แล้วมีตัววิดีโอออนไลน์ให้เราได้เรียนควบคู่กันด้วย เพราะฉะนั้นใครดาวน์โหลดแล้ว หรือยังไม่ได้ดาวน์โหลดไม่เป็นไร วันนี้ สิบ นาทีมาอยู่กับครูแนน เบาๆ นิ่งๆ อยู่กับตัวเองสบายๆ แล้วค่อยๆตามเสียงครูแนนไปนะ ครูแนนจะพาทุกคนไปฝึกเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นสุขภาพดียังไง การเงินดียังไง การงานดียังไง สิ่งแวดล้อมดียังไง ตรงเนี้ยมันมีอยู่ สิบ ด้านด้วยกัน เพราะฉะนั้น สิบ นาทีนี้เรามาฝึกสมาธิ Life Vision Meditation ไปด้วยกันกับครูแนนค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วให้ทุกคนค่อยๆหลับตาลงช้าๆ หายใจสามครั้งเข้าออกสบายๆ เป็นปกติ เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องฝืนเขานะคะ หายใจเข้า หายใจออก กลับมาอยู่ที่ตัวเอง และหลับตาลงช้าๆ ค่อยๆตามเสียงคุณแนนไป สิบ นาทีนี้เราจะปรับร่างกายของเราก่อนนะ ให้ร่างกายเราอยู่ในปัจจุบัน ตรงไหนตึงยืดนะยืด ค่อยๆยืดครับ หลังนะคะ ให้มันตรง alignment กับธรรมชาตินะ แล้วก็ค่อยๆ ใช้ลมหายใจของเรากลับมาที่ปัจจุบัน รู้ตัวถึงลมหายใจ รู้ตัวถึงความคิด และกลับมาที่ลมหายใจในปัจจุบันอีกครั้ง ค่อยๆทำให้ร่างกายเราสบาย ทำให้ร่างกายเรารีแลกซ์ ร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าสบาย แต่ยังคงรับรู้ตื่นตัว ในปัจจุบันขณะอยู่เสมอ เมื่อร่างกายเราผ่อนคลายแล้ว ขั้นตอนต่อไปอยากให้ทุกคนลองใช้ประสาทสัมผัสมาที่ด้านหน้าของเรา ตรงแถวแถวดวงตา แล้วก็ให้ภาพนั้นเนี่ย ความรู้สึกนั้นเนี่ยขยายออกไป เหมือนเรากำลังดูหนังเรื่องหนึ่ง สกรีนเรื่องหนึ่งที่อยู่หน้าเรา ตอนนี้เรากำลังเห็นตัวเองมีสุขภาพอย่างไร เราเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่สุขภาพแข็งแรง สดใส เปล่งปลั่ง ภาพนั้นเป็นอย่างไร อยากให้ทุกคนได้ลองค่อยๆ เห็นภาพภาพนั้นขึ้นมาแวบหนึ่ง แล้วเนี่ยแหละจะเป็นภาพของเราที่เราจะโฟกัสจากนี้เป็นต้นไป เวลาที่เราเห็นตัวเองสุขภาพดี เราทำอะไรบ้าง เรากินอย่างไร เราออกกำลังกายที่ไหน เราจะเริ่มมองเห็นการลงมือทำเล็กๆของเราตั้งแต่วันนี้ เราควรตัดอะไร เราควรเพิ่มอะไร และนี่แหละจะเป็นสิ่งที่เราจะเอาภาพภาพนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทีนี้เราลองเปลี่ยน จอภาพยนตร์ที่เรามองอยู่ข้างหน้า เป็น ชีวิตในด้านของการงาน วันนี้เราอยากทำอะไรให้สำเร็จลุล่วง เราเห็นตัวเองโฟกัส ในการงานในหน้าที่ของเราแบบไหน ให้เราลองเห็นภาพ อาจจะเป็นภาพที่เราเคยแปะไว้ใน Vision Board หรือกระดานของความฝันที่เราเคยตั้งใจไว้นานแล้ว เห็นภาพภาพนั้นหนึ่งภาพขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นทิศทางให้เราโฟกัสในวันนี้ ต่อไปเป็นด้านของการเงิน การเงินของเรามีความไหลลื่น มีความ โฟลว์ เปิดรับรายได้ เปิดรับ โอกาสต่างๆอย่างไร เราใช้จ่ายได้อย่างสบายใจอย่างไร เรารู้สึกปลอดภัยกับการเงิน เงินออมของเราอย่างไร ให้เราลองเห็นภาพมาหนึ่งภาพ แล้วนำภาพนั้นออกมา วางแผนในชีวิตของเราวันนี้กัน ภาพต่างๆที่ขึ้นมานะคะ จะพยายามไม่บังคับเขานะ ให้เรารู้สึกว่าอะไรที่ pop up ขึ้นมา นั่นแหละ คือไอเดีย เป็น สัญญาณจากโลกใบนี้ว่าให้เราเริ่มต้นทำอะไรนั่นเอง ต่อไปเป็นภาพของความสัมพันธ์ของเรา ที่มีกับตัวเอง มีกับผู้คนรอบข้าง ความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร สบายใจ อุ่นใจ มีความสุข เพลิดเพลินแบบไหน ภาพเหล่านี้จะเป็นตัวไกด์ไลน์เราให้รู้จักเลือก ให้รู้จักคัดคน ให้รู้จักการกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น ต่อไปเป็นภาพของการให้ วันนี้เราฝึกให้ กับโลกใบนี้ยังไงบ้าง เราฝึกให้ กับตัวเอง เราฝึกให้ช่วยเหลือ ให้โดยที่เราไม่หวังผลอะไร สิ่งนี้จะเป็นการบ่งบอกโลกใบนี้ว่าพวกเรามีพอ เรามีพอให้ คนรอบตัว อาจจะเป็นรอยยิ้ม อาจจะเป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้ ต่อไปไปด้านของจิตวิญญาณ วันนี้เรามีความเชื่อความศรัทธาในตัวเอง มีความเชื่อความศรัทธาว่าโลกใบนี้ support เราอยู่เสมออย่างไร เราเห็นตัวเองนั่งสมาธิที่ไหน เราเห็นตัวเองได้มีความเชื่อ ที่แข็งแกร่ง แข็งแรงขึ้นทุกวันอย่างไร ลองเห็นภาพตัวเองให้ชัดขึ้น ด้านต่อไปคือด้านของไลฟ์สไตล์ของเรา เวลาว่าง เราใช้เวลาไปกับอะไรดี ที่เป็นประโยชน์ที่ทำให้เรารู้สึก relax ผ่อนคลาย รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือทางที่เราอยากใช้ เราไปที่ไหน ไปเที่ยวที่ไหน ให้เราเห็นภาพภาพนี้ให้เราได้ชุ่มชื้นหัวใจ ว่าวันนี้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ด้านต่อไปคือ personal growth หรือการเติบโตในชีวิตของเรา วันนี้เราเห็นตัวเองเติบโตให้ดีขึ้น วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันละ สองเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นอย่างไร เราอ่านหนังสือได้เยอะขึ้นไหม ภาพภาพนั้นเป็นอย่างไร เราได้เริ่มต้นเขียนหนังสืออย่างที่เราต้องการไหม แต่ละคนจะมีภาพไม่เหมือนกัน ลองดูซิ เวลาที่เราเติบโต อย่างเต็มที่อย่างที่เราต้องการเนี่ย เราเป็นคนแบบไหน เราอยู่ตรงไหน เราทำอะไร ลองให้ภาพนี้ไกด์ไลน์เราเพื่อที่เราจะได้ ไปวางแผน ในชีวิตของเราได้ดีขึ้น ต่อไปเป็นภาพของ สิ่งแวดล้อมล่ะ สิ่งแวดล้อมของเราอยู่รอบตัวบ้านเป็นยังไงบ้าง บ้านของเราสะอาดสะอ้าน ที่ทำงานของเราลักษณะแบบไหน เพื่อนรอบตัวล่ะ สิ่งแวดล้อมเป็นยังไง ลองเห็นภาพนี้แล้วเราลองสำรวจสิ ว่าเนี่ยแหละคือ สิ่งที่เราปรารถนาในใจ แล้ววันนี้เราจะสร้างภาพภาพนั้นเนี่ย ให้กลายเป็นจริงขึ้นทีละนิดในแต่ละวัน สุดท้าย ชุมชนของเรา community ของเรา เราเริ่ม เข้ากลุ่มแบบไหน เราเริ่มมีกลุ่มแบบไหน เราเริ่มสร้างกลุ่มแบบไหน ที่จะ เสริมแรงบันดาลใจเรา ที่จะเสริมพลังงาน เสริมคุณภาพชีวิตของเรา ให้ทุกคนค่อยๆเห็นภาพภาพนี้ และรู้สึก grateful รู้สึกขอบคุณแต่ละภาพ บางภาพอาจจะเป็นภาพเล็กๆน้อยๆ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่มาก แต่นี่คือความปรารถนาลึกๆของเราข้างใน ให้เรา ขอบคุณภาพภาพนี้ ขอบคุณ เส้นทางการเติบโตของเราสิ่งนี้ ขอบคุณโลกใบนี้ที่นำทางนำพา ภาพแห่งแรงบันดาลใจให้เราในวันนี้ ขอบคุณว่าภาพภาพนี้กำลังจะเกิดขึ้น ในเร็ววันนี้ อย่างสบาย อย่างไว้ใจ อย่างผ่อนคลาย และเชื่อมั่นว่าสิ่งสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น ในอนาคตของเราแน่นอน หายใจเข้าลึกๆ สามครั้งนะคะ รู้สึกโอบกอดภาพภาพแต่ละภาพของเรา โอบรับ อนาคตที่กำลังเข้ามาอย่างสวยงามของเรา ใครพร้อมแล้วลืมตาขึ้นมาช้าๆ มาอยู่กับครูแนนกันค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้เห็นภาพเนาะ บางคน อาจจะไม่เห็นทั้งหมดนะคะ ไม่เป็นไร กลับมาฝึก วิดีโอนี้เรื่อยๆ ครูแนนเชื่อว่าในการฝึกของเราแต่ละครั้งเนี่ย ระบบ ประสาทของเราในการมองเห็นนะ ในการจินตนาการเนี่ย เขาจะชัดเจนขึ้น บางคนอาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ฝึก นะเราไม่ค่อยได้ฝึกสมองด้านจินตนาการ แต่เวลาเราฝึกจินตนาการเยอะๆเนี่ยนะเราจะเห็นเหมือนภาพเป็นเหมือนจอนะเรามองแบบเนี้ยแต่เราจะเห็นว่าโอ้ภาพเราเป็นแบบนี้นะนะเราฝึกจินตนาการเก่งๆแล้วรู้สึกขอบคุณภาพนั้น รู้สึกว่าภาพภาพนั้นกำลังจะมา เราอยู่ตรงไหนเราเริ่มทำอะไร เราเริ่มเติบโตวันนี้เริ่มทำวันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณแนนจะบอกนักเรียนเสมอว่า ไม่ต้องรีบ take your time ใช้เวลาของตัวเอง ให้ถามคำถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำให้ภาพภาพนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันนี้ได้อย่างไร อย่างเช่นเราลุกไปตลาดไปซื้อกับข้าว ส่งเสริมอาหารที่มันแมทช์กับภาพภาพนั้นเห็นไหม เราเริ่มไปคลาสมากขึ้นนะเราเริ่มจองในปฏิทินว่าวันนี้เราจะทำแบบนี้นะ แบบนี้นะ เพื่อที่ใช้ภาพนั้นเนี่ยมันเป็นจริงขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วคุณแนนเชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นว่าไม่เกินหนึ่งปีค่ะ ทุกคนจะได้แน่นอน เพราะว่าเราเติบโตวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันสะสมกันไปก็หนึ่งปีนี้ชีวิตเราเปลี่ยนเลยเห็นไหม แล้ว vision นี้หรือภาพภาพนี้เนี่ยมันจะเข้ามาแบบ เฮ้ย เราได้แล้วนี่หว่า พอเราได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะภูมิใจมากกับเส้นทางการเดินทางนี้ของพวกเรานะคะ วันนี้คุณแนนลาไปก่อนนะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการฝึกวันนี้ แล้วเดี๋ยวคุณแนนจะเอาคลิปวิดีโอการฝึกสมาธิ Mindful Time กับคุณแนนมาลงเรื่อยๆ ให้ทุกคนกดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เข้ามาฝึกกันด้วยนะคะ วันนี้คุณแนนลาไปแล้วจริงๆ สวัสดีค่ะ ขอส่งความรักให้ทุกคนนะคะ